ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน พี่น้องครับ ที่บ้านของพี่น้องนั้นนอกจากจะมี รูป พระเยซูเจ้าก็ดีรูปแม่พระก็ดีเราก็ยังมีหนังสือพระคัมภีร์ที่เราสามารถ จะเปิดอ่านได้ทุกเวลาเพราะถือว่าพระเป็นเจ้าต้องการที่จะพูดกับลูกๆของพระองค์ และในจำนวนนั้นก็มีบทจดหมายถึงชาวฮีบรูนี่แหละครับถ้าพี่น้องอ่าน ก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจทั้งหมดแต่ว่า ต้อง ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เราได้จับข้อความที่จำเป็น วันนี้ก็พูดถึงว่าพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าสู่สถานศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเพียงครั้งเดียวตลอดไป คนอื่นนั้นต้องทำทุกวัน แต่ว่าพระเยซูเจ้าทำครั้งเดียวถวายพระองค์ก็ทำครั้งเดียวบรรดาพระสงฆ์ซึ่งมีความสามารถจำกัด ชาวบ้านก็มีความจำกัดอีกจะต้องมีการถวายทุกทุกวัน สิ่งที่พระองค์ทรงนำไปด้วยไม่ใช่เลือดแพะหรือเลือดลูกโค แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เข้าไป ทรงกระทำให้การไถ่กู้นิรันดรสำเร็จถ้าการปะพรมบุคคลที่มีมลทินด้วยเลือดแพะ เลือดลูกโค แล้วสมหาอะไรกับการที่บุคคลนั้นจะได้รับพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า และพระโลหิตของพระองค์นั้นจะสามารถ ชำระจิตใจของเขามากสักเพียงใดนี่คือข้อใหญ่ใจความของจดหมายนะครับ เราได้พูดมาแล้วว่ามีการปะพรมในในในพิธีกรรมของชาวยิวนั้นจะมีการพรม จะเป็นพระแท่นก็ดีหรือจะเป็นคนก็ดีคนที่มาร่วมพิธีด้วยก็ดีเพื่อจะให้เขาหลุดพ้นจากบาปแต่การที่เรามีพระเยซูเจ้าได้ตายบนไม้กางเขนของเราเนี่ย ก็ เป็นการทำให้ จิตใจของมนุษย์ มีความบริสุทธิ์มากสักเพียงใด เพราะว่าลูกวัวนั้นไม่มีความหมายอะไร ลูกแพะก็ไม่มีความหมายอะไรแต่พระเยซูเจ้าเองเป็นพระเป็นเจ้านะครับคือความแตกต่างมันอยู่ที่นั่นและเป็นความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ด้วย เราเห็นประชากรมากมาย มาล้อมรอบพระองค์ แล้วก็พระองค์ก็เกือบจะไม่มีเวลาที่จะรับประทานอาหาร ในพระวรสารในวันนี้ เราพอจะสรุปความได้ว่าการที่พระองค์ สามารถทำอัศจรรย์การที่พระองค์สามารถอธิบายเรื่องของพระเป็นเจ้า เทศสอน ได้อย่างจุใจเนี่ย ทำให้คนหลายคนได้ติดตามพระองค์ตลอดสามปี ฉะนั้น เราจึงเห็นว่า มันก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บรรดาพระสงฆ์ ที่ในการที่จะดูแลสัตบุรุษ เราไม่ได้ดูแลสัตบุรุษตามใจของเราเอง แต่จะต้องดูแลสัตบุรุษตามความต้องการของสัตบุรุษ บางที เราไม่ถือตัวเองเป็นหลักว่า เวลาเท่านั้นเท่านี้จึงจะมาพบพ่อได้ แต่ควรจะบอกว่าเมื่อมีความจำเป็น ก็ได้ทุกเวลา บางทีรถหวอก็ดังอยู่หน้าบ้านพ่ออยู่บ่อยๆเนี่ย ถ้าเป็นคริสตชนก็จะมีการเรียกพระสงฆ์ไป โปรดศีลโปรดพร ซึ่งพ่อก็ได้บอกกับพวกพระสงฆ์ว่าเราจะต้องพร้อมอยู่เสมอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ก็ดูแลคนป่วยที่บ้านสม่ำเสมอเยี่ยมเยียนแล้วก็โปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากว่ามีความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ให้เขาได้รับศีลเจิมคนไข้ไปเลยเพราะศีลเจิมคนไข้นั้นลักษณะพิเศษของศีลเจิมคนไข้ก็คือเหมือนกับยารักษา ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าเขาก็ได้รับการรักษาให้หาย และไม่ใช่น้อยคนเลยนะครับ บางคนโรคหนักๆเนี่ยโรคโรคที่ รักษาไม่หายเนี่ย ก็เคยมี หลังจากการเจิมไปแล้วเขาก็ได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้เขาได้มีโอกาสได้กลับมาหาพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาของพระสงฆ์ก็คือเวลาของชาวบ้าน ไม่ใช่พระสงฆ์ตั้งเวลาของตนเองแต่ชาวบ้านก็น่าจะได้รับผลบุญจากการที่มีพระสงฆ์ประจำวัด แล้วก็ควรจะให้ความร่วมมือ อย่างที่พ่อบอกเมื่อกี้นี้ว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นควรจะให้พระสงฆ์ได้รับรู้แล้วก็ไปเจิมเขาก่อนที่จะต้องพาไปโรงพยาบาล เพราะเวลาที่เข้าโรงพยาบาลแล้วอาจจะมีการผ่าตัด อาจจะมีอาการแทรกซ้อนอะไรบางอย่างถึงเวลานั้นคนป่วยอาจจะพูดไม่ได้แก้บาปไม่ได้ ก็เลยทำให้เราเสียโอกาสอันงดงามก็ขอให้พี่น้องได้ร่วมมือกับทางพระศาสนาจักรเพื่อความดีของพี่น้องเองสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์